สวัสดีค่ะคุณป้อม
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้คุณป้อมมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
อ่าวันนี้พี่มีเรื่องของ VIS นะคะ
ค่ะอืม
เออก็อย่างที่รู้อยู่แล้วนะว่าตอนนี้ภารกิจหลักของพี่นอกจากดูแลลูกค้าก็ต้องดูแลคุณลูกที่เรียนออนไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อพี่นะให้ตะเกียงทานทุกวันอยู่แล้ว คืออูมิเช้าหนึ่งซอง
อืม
แล้วก็วิทหนึ่งซอง แล้วก็ตัวพี่เองอ่ะทาน
อืม
เพราะว่า เรารู้อยู่แล้วว่า ลูกอ่ะ คือจะต้องมาอยู่หน้าจอ ตอนนี้ก็สองเดือนกว่าแล้วนะ จนอาทิตย์หน้าเนี่ยจะสอบแล้ว
อืม
เขาต้องอยู่หน้าจอ
ค่ะ
วันหนึ่งก็อ่ะเรียนโรงเรียนปกตินี่ถึง บ่ายสามโมงครึ่ง แล้วก็ได้พักประมาณสี่สิบนาทีก็ต่อด้วยคูมอง
อืม
คูมองนี่ก็จะยิ่งอยู่กับโทรศัพท์โดยตรงเลย
อืม
เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องมีอาการเนี่ยแต่แรกก็ไม่ได้สังเกตเพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาคือเราป้องกันไว้ก่อนถูกไหม
อืม อืมค่ะ
ซึ่ง น้าเขาก็จะซื้อแว่นกรองแสงมาให้ ซึ่งเขาก็จะกลัวเรื่องของแสงสีฟ้าใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ไม่ได้สังเกตเพิ่งจะสังเกตจากลูกๆที่เรียนอยู่ในห้องอะซูมอะ เริ่มมีคนใส่แว่นทีละคนสองคนแว่นกรองแสงอะทีละคนสองคน
ค่ะ
ทีนี้
อืม
พอดีพี่ก็จะถ่ายรูปอัพอยู่แล้วเขาก็เลยมีมีแม่ผู้ปกครองด้วยกันเขาก็มาถามว่าเออแม่ป้อมที่ตะเกียงทานอยู่อ่ะคืออะไรเห็นว่าพี่โพสต์เรื่องของบำรุงสายตา เออเราก็ลืมไปเลยว่าให้ดูแลแต่ลูกเราไงไม่ได้ดูแลลูกเพื่อนเลยอะ
อืม <chuckles>
เออเขาก็เลยสงสัยว่ามันมันใช้ทำอะไรเนาะขนาดเราดูดให้เห็นนะเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าว่าต้องเอาเอาไปทำยังไงมันกินได้เลยเหรอแล้วกินได้เป็นซองเลยหรือหรือต้องไปผสมน้ำอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เออวันนี้ก็เลยเราได้โอกาสทำบุญก็เลยให้ให้ตะเกียงแหละเขาสาธิตวิธีการทานให้ดูเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า
อืม
คือเราไม่อยากให้ลูกเราต้องไปใส่แว่น <laughs> อยู่แล้วไง
ค่ะ
เออเราก็เลยเราก็เลยให้ให้เจ้าตัวเขาเป็นคน present เพื่อนว่าเอามากินในนี่นะรสรสชาติอร่อยด้วยเพราะว่า
อื
ด้วยด้วยเราอะรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วเพราะว่าเราได้มีการศึกษาใช่ไหมว่าอยู่หน้าจอสักวันหนึ่งเพราะว่าก็เริ่มเห็น
ม
คือกระพริบกระพริบกระพริบตานะเด็กลูกๆที่เรียนอยู่อ่ะเขาก็เริ่มกระพริบตาคือรู้เลยว่า
อืม
มันมันต้องมีการระคายเคืองแล้วเพราะการกระพริบตาถี่มากของเด็กอะไรขยี้ตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออก็มีคุณพ่อคุณแม่มาปรึกษาหลายคนเรื่องนี้วันนี้ก็เลยทำวิดีโอวิธีก็อยากจะบอกว่าใครที่มีลูกอยู่ช่วงนี้ที่เรียนออนไลน์คิดว่าเรียนทุกคนไม่ว่าจะตั้งแต่อนุบาลไปยันเพราะว่าโรงเรียนไม่เปิดเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากฝากไว้ว่าคือเราอย่าไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเนาะ
อืม
ก็อยากให้ให้ลองดูเรามีวิทย์อยู่แล้วเนาะบางทีเราลืมไปเราเราทานแต่ตัวเองไงบางทีเราลืมไปว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วลูกเรา อันตอนนี้อาจจำเป็นมากกว่าเราอีกด้วยซ้ำเนาะ
น้องตะเกียงกี่ขวบแล้วคะ
เออ ตอนนี้เจ็ดขวบแล้วค่ะ
เจ็ดขวบค่ะ
เจ็ดขวบแต่ว่าจะดูเหมือนเหมือนเป็นหนุ่มแล้ว <laughs> เพราะว่า
<chuckles>
เขาแข็งแรงมากโตโตขึ้นเยอะมากปีนี้ยิ่งสูงขึ้นมากนะคะอันนี้ก็เป็นผลผลิตของเจลพัดทุกตัวหรือตะเกียงนี่กินวันละสามสามสี standard เลยคือสามสีสมัยก่อนมีมินเขาก็จะทานมินด้วยตอนนี้ไม่มี
อืม ค่ะ
ตอนเช้าก็จะเป็นวิตกับกับอูมิแล้วตอนก่อนนอนก็จะเป็นเอ็กโซนะคะถึงได้หน้าตาหล่อเหลาขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ เออ ค่ะ นะคะ ก็นะคะวิสนะคะ เด็กทานได้นะคะ ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ ทานไว้เพื่อบำรุงนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องให้เกิดโรคก่อนเราค่อยทานนะคะ ขอขอบคุณเคสนี้มากเลยค่ะ
กินอะไรครับลูก
ครับ
อ่าวิทครับกินเพื่ออะไรเนี่ยกินทำไมถึงทำไมถึงกินวิทครับเพื่ออะไรครับ
หนูเรียนทุกวันตาหนูเสื่อมลงทุกวัน
โอ้ย <laughs> ไหนเอาอร่อยไหมไหนลองกินสิบีบให้หมดครับนะ เราให้ลูกเรา เรียนออนไลน์เนาะทุกวันเนาะแสงสีฟ้าน่ากลัวมากแม่ป้อมให้ตะเกียงกินอะไรครับไหนโชว์หน่อยครับ วิทครับผมบำรุงดวงตาครับยิ้มหวานยิ้มหล่อหน่อยครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเช้าขึ้นมาตะเกียงจะกินอูมิหนึ่งซองแล้วก็ วิทครับก่อนนอนกินอะไรอีกหนึ่งซองครับผม
โซ่ครับ
อ่าบ๊ายบายพร้อมเรียนแล้วค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.